อันนั้นเป็นตัวผู้สีขาว
อืม
เห็นไหมเห็นตัว
เห็นอยู่ครับ
ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นลูกชายกรุ๊ปที มันก็เริ่มเลาะเลาะมา มันก็จะตีกัน
อ่ะแปลว่า คนละกรุ๊ปเหรอครับที่อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่อาจจะเป็นเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ซ้อนทับของสองครอบครัวที
อ่า
กับ บี อะค่ะ
อย่างนี้มันจะตีกันไหมครับอาจารย์
ใช่ ก็เนี่ยค่ะ มันเริ่มละเริ่มแสดงอาการทำเสียง แล้วก็เดี๋ยวมันเราอาจจะเห็นมันเคลื่อนที่ระหว่าง
อ่า ระวัง
ระหว่างเรือนยอดใช่ ไล่กันไปไล่กันมา
คือตอนนี้มันเหมือนแบบกำลังเจรจาอยู่ครับมันเสียงที่เราได้ยินไม่รู้กล้องได้ยินหรือเปล่าอู้อู้
<laughs>
อู้อู้ตอบกันไปมา มันจะคุยกันก่อนว่าเฮ้ยเอาไง เอาไปคนละครึ่งนะเอาไปคนละร้อยตารางวา
<laughs> นี่นี่มานี่อีกตัวหนึ่งละกรุ๊ปทีนี่แบบว่าลูกเยอะสีขาวซ่าเห็นไหมเราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ เมื่อกี้จากตรงนู้นอ้อมมานี่แล้วเดี๋ยวก็ไล่กลับ
ครับ
วนไปอย่างนี้จนใครล่าถอยไปก็กลับไปอยู่ในอาณาเขตของตัวเอง
อ่า
โอ้ยสวยมากเลยสวยมากเลย
เดี๋ยวมันก็มาอย่างเงี้ยเราอาจจะอยู่ในเราอยู่ในอาณาเขตที่มันตีกัน
จริงครับ ชะนีที่เราไปเจอเนี่ยเป็นครอบครัว บี ครับที่กำลังตีแย่งบ้านกับครอบครัวทีชะนีเนี่ยที่คุยกันเรื่องอาณาเขตเนี่ยเขาก็เหมือน เหมือนคุยกันอย่างสุภาพอะคือเสียงมันดูสุภาพนะเราไม่รู้ว่ามันอาจจะด่าทอกันก็ได้แต่เสียงมันก็แค่ วะ วะ วู พอมันไล่ไปทางหนึ่งเนี่ยฝ่ายหนึ่งเหนื่อยเนี่ยมันก็จะหยุด ไอ้ฝ่ายที่ไล่มาเนี่ยแทนที่แบบจะเข้าไปแบบว่าอ่าหยุดแล้วเหรอฉันไล่ทันแล้วเออมันก็หยุด <laughs> ผมไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันแต่พอหยุดปุ๊บ ฝ่ายตรงข้ามไล่กลับ สภาพเนี่ยไม่เหมือนการคุยเรื่องที่ดินไม่ได้เหมือนเรื่องการคุย business ไม่ได้ตกลงไม่ได้ต่อรองไม่ได้วิวาทเหมือนเขาเล่นกันอะ ลองสมมติเล่นๆว่าถ้าเกิด ไม่มีชะนีขึ้นมาป่าจะเป็นยังไงครับอาจารย์
อืม ก็ไม่มีนักปลูกปลูกต้นไม้ หลายชนิดเลยต้นไม้ที่ชะนีกินนี่อาจจะหายไปจากป่าเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ได้เห็นใน
ครับ
generation เราเนอะพออายุเราไม่กี่ปีมันอาจจะเห็นในอีกร้อยปีหรือสองร้อยปีข้างหน้า แต่ในฐานะคนที่ตามชะนีอยู่แล้วศึกษาชะนีเราคุ้นเคยกับเสียงชะนีอยู่เนอะถ้าไม่มีชะนีป่ามันคงแบบ เงียบมากแล้วก็เหงา
เหงา ป่าคงเหงา แล้วมนุษย์อย่างเราเนี่ยครับ คน คนเมืองอย่างผมเนี่ย
อ่าฮะ
จะมีส่วนช่วยให้ ชะนีมันอยู่รอดปลอดภัย ให้มันยังคงอยู่ต่อไปได้นานๆได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
อืม ยากเนอะเป็นคำถามยากเนอะนักวิจัยชะนียังตอบยากเลยแต่อาจารย์ว่า อย่างอื่นเลยคนไทยหรือว่าคนอย่างเราธรรมดาทั่วไปต้องเข้าใจสัตว์ป่าบ้านเราก่อนเข้าใจว่าเขาทำหน้าที่อะไรในป่า แล้วเราจะได้รู้สึกแบบว่าเอ้ยถ้าไม่มีเขาอยู่ เราสูญเสียนะเราจะสูญเสียป่าในอนาคตนะเราต้องเข้าใจพฤติกรรมเขาแล้วก็เห็นอกเห็นใจเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องที่จะต้องแบบเฮ้ยเราจะสร้างเขื่อนดีไหมเราจะตัดป่าดีไหมเราจะเลือกอะไรระหว่างป่ากับ การพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราเข้าใจว่ามันมีธรรมชาติพวกนี้อยู่เราก็
ครับ
ก็น่าจะเห็นอกเห็นใจแล้วเอ้ยควรจะเก็บรักษาป่าไว้เนอะ
เริ่มจากความเข้าใจ
เออ เข้าใจรู้จัก
ครับ
เข้าใจกับพฤติกรรมก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าใจชีวิตสัตว์ป่าว่าเขาอยู่กันยังไงไม่ใช่แบบ อย่างชะนีเนี่ยค่ะเป็นเอามาล้อเล่นกันเยอะแต่ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังล้อเล่นกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยว่า
ชะนีนี่ชะนีนี่
เออชะชะนีชะนีร้องผัวผัวเพราะนั้นเวลาคนพูดถึงชะนีจะไม่ได้รู้สึกแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันอินกับการอนุรักษ์หรือเปล่าพอพูดถึงชะนีก็จะพูดเรื่องล้อเล่นกันมากกว่าอะไรเงี้ยอยากฝากไว้ว่าถ้าคน
ครับ
อยากอนุรักษ์สัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าเรา ยังสนับสนุนเงินไม่ได้ลงแรงไม่ได้ เราควรจะมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ถ่ายทอดความรู้นั้นให้คนอื่นเข้าใจด้วยเหมือนเหมือนกันมากกว่าอ่า
ครับ การที่เราจะได้ดูแลอนุรักษ์ สัตว์ป่า ในบ้านของเราเนี่ยครับ สิ่งที่ผมเรียนรู้เลยนะ ก็คือเราต้องรู้จักมันก่อน รู้จักว่ามันสำคัญยังไง มันมีความเป็นอยู่ยังไง มันมีหัวใจยังไง มีหัวใจยังไงที่ว่าก็คือมันรักครอบครัวของมันนะ ในวันที่คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชะนีแล้วเนี่ย ช่วยกัน ช่วยกันทำให้ชะนีเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย แล้วก็ อยู่อย่างน่ารักบนต้นไม้แบบนั้นต่อไปชั่วกาลนาน เถิด